สวยเนาะสวยไหมลายนี้ก็สวยเนาะเอออันนี้ก็สวย คุณต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะเพราะว่ากระโปรงผ้าไหมโบราณเรามาแล้วค่ะคุณผ้าไหมโบราณเนี่ยต้องบอกว่าเรารอผ้ามานานมากๆกว่าที่เราจะได้ผ้าแล้วก็มาตัดเป็นกระโปรงสวยๆให้กับคุณคุณได้เห็นแบบนี้นะคะรอนานจริงๆเราลงไว้หลายต้องบอกว่าหลายปีแล้วล่ะค่ะคุณอันนี้ก็เป็นชุดใหม่ชุดที่สิบสามนะคะ อ้าวคราวนี้ก็ได้มาสวยๆแล้วนะคะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับกระโปรงผ้าไหมโบราณกันเลยค่ะกระโปรงผ้าไหมโบราณหรือว่าไหมเก่าเนี่ยนะคะชื่อก็บอกแล้วว่ามันเป็นไหมเก่าเรานำผ้าไหมที่เขาทอไว้หลายต่อหลายปีคือชาวบ้านอ่ะเขาทอแล้วเขาก็เก็บไว้ ทอไว้หลายปีซึ่งมันก็ต้องมีความเก่าแก่เก่าเก็บอยู่บ้างใช่ไหมคะแล้วเราก็เอาคัดผ้าที่มันลายสวยๆสีสวยๆเนี่ยมา ตัดเป็นกระโปรงให้คุณนะคะคือเราคัดที่มันสวยๆที่มันดีๆเนี่ยเอามาตัดเอามาดีไซน์เนาะให้มันสวยๆออกแบบแบบเนี้ยเอามาให้มันต่อๆกันเป็นชั้นสวยๆแบบนี้นะคะแล้วต้องบอกว่าไหมเก่าไหมโบราณเนี่ยนะคะเป็นไหมแท้ๆนะคะไหมแท้ๆแต่ด้วยความที่มันเก่ามันโบราณก็อาจจะมีริ้วมีรอยบ้างนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบว่าไม่ได้เลยมีริ้วมีรอยนิดนึงก็ไม่ได้นะอันนั้นก็ต้องผ่านดูเป็นบันเทิงไปก่อนนะคะแต่ถ้าใครเข้าใจคำว่าไหมเก่าเนี่ยโอเคฟังต่อได้เลยค่ะสำหรับไหมเก่าเนี่ยนะคะเราก็เอาผ้าไหมมา ตัดเป็นเอวยืดๆแบบนี้ค่ะคุณยืดตั้งแต่เอวยี่สิบสี่ไปจนถึงสี่สิบสองเลยค่ะใครที่แบบว่า ตัวเล็กตัวใหญ่ใส่ได้หมดเลยนะคะส่วนความยาวของกระโปรงรุ่นนี้นะคะยาวอยู่ที่สามสิบหกนิ้วก็ถือว่ายาวสำหรับคนที่ตัวไม่สูงแบบแม่ค้าก็ถือว่ายาวนะคะก็อาศัยพับเอวเอาแต่ว่าส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็สูงกว่าแม่ค้าอยู่แล้วค่ะอ่ะผ้าเขามีความบางเบาค่ะผ้าไหมนะคะธรรมชาติก็จะมีความบางเบาแล้วเวลาที่สวมใส่มันก็มีความพริ้วทิ้งตัวใส่สบายใส่แล้วมันก็ไม่พองนะคะแต่ละลายเนี่ยสวยๆทั้งนั้นคุณนี่ให้ดูตัวอย่างลายนี้ก็สวยอ่ะแบบ ลายนี้ก็สวยนะคะคุณอ่าแม่ค้าเอาตัวอย่างแบบรีบๆเห็นตากล้องบอกว่าแบตเตอรี่จะหมดแล้วนี่ สวยคุณแบบดูแบบรีบๆแต่ถ้าใครอยากจะดูแบบเต็มๆนะคะเดี๋ยวดูภาพนิ่งภาพสไลด์ก็ได้นี่อันนี้ก็สวยอ่ะทีนี้ ราคาของเรานะคะราคาอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบถ้าใครเก็บไปทางแปดร้อยเก้าสิบส่งให้ฟรีแบบด่วนๆเลยคุณดูภาพนิ่งภาพสไลด์ก่อนนะคะย้ำว่ามีลายละตัวถ้าเพื่อนเอาไปแล้วก็หมดสิทธิ์นะคะดังนั้นรีบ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 นะคะรีบจองมาได้นะคะมีลายละตัวโอเควันนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวดูภาพนิ่งภาพสไลด์ก่อนบอกเลยว่าสวยทุกลายสวยทุกลายสวยทุกลายไปแล้วค่ะบ๊ายบาย